เจอแปะหน้าปั๊ม
นะ
แปะเอา อันเดียวเหรอ
เยอะ
เอาอย่างอื่นไหม
เยอะ
เอาอย่างอื่นอีกไหม คือแปะแกก็พยายามจะของงของเงินนะแต่เราแบบ เราไม่ค่อยชอบให้เงิน
ขอไว้กินเย็นสองกล่องเลยไว้กินเย็น
อยู่หน้าเซเว่นพอดีก็เลย ให้แปะแก
แค่นี้พอแล้ว
หาอะไรกิน
เดี๋ยวน้ำขวดหนึ่งได้ไหมลูกน้ำเปล่า
เออ สองกล่องเองเหรอแปะ
จะจะ
เอาอันอื่นอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
ไม่แล้วพวกผลไม้ผลไม้ก็มีเหรอ
กินกินไม่ได้แล้ว
เออกินไม่ได้
ถึง
เออ เนี่ยผลไม้เออผลไม้กินได้ดิ
จะ
อันนี้แม้แต่ลูกใหญ่ดิ
กินวันหลังก็กินไม่ได้
เอาฝรั่งกินไม่ได้เหรอ
ใช่ครับ
ส้มกินได้ไหมส้มมีน้ำตาล
ต้องมีน้ำตาล
เหรอขนุนก็มีน้ำตาล
ใช่
เหรอสับปะรดได้ไหม
ก็ได้
สับปะรดก็มีน้ำตาลอีก
จะได้พอแล้วครับ
อ๋อ
เอาขอน้ำเปล่า
พอนะแค่นี้
ใจก่อนนี้พอแล้ว
เอาแปะไปเอาน้ำเปล่าอ่ะแปะกินไข่ได้ปะ
แล้ว กินไข่กินไข่ได้ไม่ได้
อ๋อไข่ไม่ได้
เลยไข่ยังกินได้แต่ไข่ขาว
อืม นี่แปะอยู่แถวไหนเนี่ย
นอนใต้สะพานพระรามห้า
นอนใต้สะพานพระรามห้า
ใช่
อ๋อแปะเดินมาเนี่ย
ก็ไปเรื่อยค่ำไหนก็นอนนั่น
ค่ำไหนนอนนั่น
เวลาได้เออได้ค่าข้าวสารแล้วก็จะกลับที่พักทีนึง ที่ใต้สะพานพระรามห้า
อ๋อแล้วแปะพักอยู่กับใครเนี่ย
อยู่ใต้สะพานคนเดียว
อยู่คนเดียว
แต่
ลูกหลานไม่มี
ไม่มีแล้วยี่สิบสองปีไม่กลับมาเลย
ยี่สิบสองปีไม่กลับมาเลยโอ้
จะ ทุกข์ทรมานมาก
ทำไมเขาหายหัวไปขนาดนั้นน่ะ
จะวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งมีข้าวสารนักถุงหนึ่งก็พอแล้ว
อืม
ข้าวสารข้าวสารสำคัญมาก
ข้าวสารสำคัญมาก
ใช่เรากินจืดๆอยู่แล้ว
แล้วทุกวันนี้แปะใช้ชีวิตอยู่ยังไงในแต่ละวัน
แต่ละวันมาขอข้าวขอกินเรื่อยตามที่ปั๊มน้ำมันมั่งตามทางมั่ง
อืม ทำมาหากินไม่ได้แล้วตอนนี้
ไม่ได้แล้วตาย
เป็นโรคไต
ใช่
เอาแล้วได้ไปฟอกโรงพยาบาลรัฐบาลไหม
มันยังไม่ถึงฟอกมันระยะสี่
ระยะเอายาระยะสี่
ครับมันต้องระยะห้า
เอาระยะห้าถึงจะฟอกได้
มันจะเหลือยี่สิบสองยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ถ้าเหลือสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ต้องฟอก
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้
ถือทุกข์ทรมานมาก
อืม
เฮ้ยจะไม่เจอ ยังไม่ยังไม่
เขาแปะไปเอาน้ำดีกว่าป่ะ
เอาน้ำ
อืม สงสารแปะนะ ลูกหลานทิ้งไปยี่สิบกว่าปีแล้ว แม่เอาขวดใหญ่ไปเลยอะแปะ
ส่วนใหญ่เอาไปไม่ไหวเราเอาแค่พอกินพอแล้ว
เอองั้นก็เอาไปสักสองขวดไหม
แค่ผมผมจะ
น้ำนี่สำคัญเลยนะ
สำคัญครับ
ใช่
ยังพอเก็บ
สามไหมสามขวดถือไหวไหม
แต่ยังพอเก็บไว้ในที่พักมีหกเจ็ดขวด
อ๋อ
เจ๊แต่
แต่เยอะกว่านี้เอาอีกขวดไหม
ไม่เอาแล้ว
ไม่ไหว
เกรงใจไม่เอาแล้วพอแล้ว
ถือไม่ไหวโอเค
อย่างอื่นกินไม่ได้เลย
เออน้ำตรงน้ำตาล
แต่จาน
ไอของรสจัดไม่ได้เลย
เบาหวานก็ เขาบอกว่าถ้าไม่คุมเบาหวานไตก็จะแย่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรื่องการกินจะ
นี่แปะแปะเป็นทุกโรคเลยไหมเนี่ย
ใช่ความดันไขมัน
อ๋อ
เบาหวานไต
อ่า เฮ้ยชีวิตคนเรานะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนจริง ไม่แน่นะวันหนึ่งอะ อนาคตข้างหน้าผมก็จะเป็นเหมือนแปะก็ได้นะ อันนี้ไม่มีใครรู้จริง ก็ สงสารแปะ นะ ขอให้ แปะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ มี กินมีใช้เพียงพอที่จะยังชีพ อยู่รอดไปจนถึงอายุขัยแล้วกันนะแปะนะ แต่แกก็ ไม่ใช่โลภมากอะไรนะแกต้องการแค่นี้ เออ นอนใต้สะพานพระรามห้า โอเค เอาของให้แปะ เอาแปะ
ขอขอบพระคุณท่านนะขอรับ
สุขภาพแข็งแรงนะ
ขอบคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะขอสักห้าบาทค่ารถได้ไหม
หายไวๆ อ๋อกลับยังไงอะ
จะจะกลับรถเมล์กลับรถเมล์
กลับรถเมล์
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาเงินสดก่อน
เออ
ขากลับแปะขี้เกียจเดิน ขอค่ารถกลับหน่อย โอเค ได้แปะ ช่วยขนาดนี้แล้ว ช่วยต่ออีกหน่อยจะเป็นไร จริงมันก็ร้อนนะ นี่ขนาดแบบ เดิน แปะแกขอห้าบาทนะแกะแปะแกไม่ได้โลภนะแปะ แปะเอาไปให้หมดเลยแล้วกันมีเศษเท่าไหร่เนี่ย นะ มีพอขึ้นทางด่วนไหมวะเนี่ย มีเท่าไหร่วะเนี่ยเศษ เออ ร้อยหนึ่งพอดี แต่แกขอห้าบาทแปะแกไม่ใช่คนโลภเลยนะ แปะ
เออใจกันครับ
โอเค
ขอบพระคุณท่านนะ
ไปแล้วแปะโชคดีนะ
จ้าให้หนุ่มโชคดีเช่นกันสุขภาพแข็งแรง
ครับ ครับขอบคุณมากครับแปะ โอเค ใครผ่านมาแถวปั๊มปตทบรมเจอแกก็ เอ่อช่วยเหลือแกหน่อยแล้วกันแกทำมาหากินอะไรก็ไม่ได้ นะ ชีวิตคนเรามัน ไม่แน่ไม่นอน วันใดวันหนึ่งเราอาจจะ มีสภาพเหมือนแปะก็ได้ไม่มีใครรู้หรอก ชีวิตแม่งสารพัดจริงๆ โอเคครับแปะ ขอให้แปะโชคดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง